ความสุขง่ายๆเนี่ยที่แบบไม่ต้องไปหาไกลๆมันคืออะไรกันนะวันนี้เราจะมาลองคุยกันเรื่องนี้ดูค่ะจากคำบรรยายของครูเมตตา อุทกพันธุ์ที่อยู่ในช่อง YouTube เถรวาทวิถี ZEN นะคะวิดีโอตอนความสุขที่หาได้ง่ายๆในชีวิต เราจะลองมาเจาะแก่นสำคัญกันค่ะเรื่องความสงบข้างใน แล้วก็ วิธีปฏิบัติให้เราเข้าถึงความสุขแบบนี้ได้ง่ายๆตามที่ครูเมตตาท่านแนะนำไว้อะค่ะคือที่น่าสนใจมากๆคือตรงที่บอกว่าเราเนี่ยมีความสุขกับเรื่องง่ายๆอย่างฟังเพลงนี้ก็ได้แต่ข้างในมันยังสงบอยู่ได้เอ๊ะมันยังไงกันนะลองมาดูกันค่ะ
ค่ะ
ครับหัวใจสำคัญเลยเนี่ยมันอยู่ที่การเข้าใจเรื่อง จิตในกับจิตนอกอะครับ ตามที่คุณครูเมตตาท่านอธิบายไว้ คือจิตในเนี่ยมันเป็นสภาวะเดิมๆที่บริสุทธิ์อยู่แล้วลักษณะก็จะนิ่งๆเฉยๆว่างๆโปร่งโล่งสงบสบายๆเป็นแกนหลักที่ไม่ค่อยเปลี่ยนครับ ส่วนจิตนอกหรือวิญญาณเนี่ย เปรียบเหมือนตัวที่มันวิ่งออกไปรับรู้อารมณ์ผ่านตาหูจมูกลิ้นกายอะไรพวกนี้มันเลยทำให้เกิดความรู้สึกความคิดความพอใจไม่พอใจโลภโกรธหลง ซึ่ง มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเลยครับแล้วก็มักจะดึงเราให้วุ่นวายไปกับโลกข้างนอกอะครับ
ฟังดูเหมือนมันแยกกันชัดเลยนะคะแต่ในชีวิตจริงอะค่ะเวลาเราสุขมากๆหรือแบบโกรธจัดๆงี้มันรู้สึกเหมือนจิตนอกมันกลืนเราไปหมดเลยอะค่ะแล้วเราจะรักษาความสมดุลตรงนี้ยังไงคะโดยเฉพาะคนทั่วไปอย่างเราๆที่ไม่ได้เป็นนักบวชด้วย
ครับตรงนี้แหละครับที่คุณครูเมตตาท่านเน้นเลยสำหรับการเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันคือถึงเราจะเป็นฆราวาสต้องทำงานเจอคนมีความสุขสนุกสนานอะไรพวกนี้ก็ฝึกได้ครับไม่จำเป็นต้องหนีไปไหนหลักการก็คือแม้จะรับรู้สิ่งภายนอกเช่นฟังเพลงดูหนัง ก็ให้มีสติรู้ตัวอยู่กับจิตในที่มันว่างๆสงบสงบเป็นพื้นฐานไว้ไม่ไหลตามอารมณ์ที่เกิดจากการรับรู้นั้นไปซะหมดคือเป็นการเสพอย่างรู้ตัวนะครับข้างในไม่กระเพื่อมตามไปด้วยซึ่งก็จะต่างจากพระภิกษุที่ท่านอาจจะต้องเคร่งครัดในวินัยมากกว่านี้
อ๋อ ค่ะค่ะ หมายความว่าการฝึกนี่ไม่ใช่แค่การนั่งสมาธิหลับตาอย่างเดียวแต่คือการรู้ตัวอยู่กับความว่างข้างในตลอดเวลาแม้ตอนทำกิจกรรมอื่นๆงั้นเหรอคะ
ไหนเนี่ยแหละคือแก่นเลยทำควบคู่ไปกับการรับรู้สิ่งต่างๆตามปกติ หรืออาจใช้การดูลมหายใจเป็นฐานก็ได้ครับ การดูลมหายใจก็จะช่วยให้จิตสงบเป็นสมถกรรมฐาน ส่วนการตระหนักรู้ถึงความว่างข้างในเนี่ย เห็นว่าความคิด อารมณ์ต่างๆมันเกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ไม่ใช่ตัวเราจริงๆ อันนี้ก็เป็นวิปัสสนากรรมฐานคือเห็นความจริงตามธรรมชาติ ซึ่งแนวทางแบบนี้ก็สอดคล้องกับที่เรียกว่าเถรวาทวิถี ZEN นะครับที่อ้างอิงคำสอนของท่านอาจารย์พุทธทาสที่เน้นความเรียบง่ายปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้เลยก็คือเป็นการเจริญทั้งสมาธิและปัญญาไปพร้อมๆกันนั่นเองครับ
อือหือ ในวิดีโอก็มีภาพเปรียบเทียบที่ช่วยให้เห็นภาพชัดขึ้นด้วยนะคะ เรื่องเชือกที่ค่อยๆคลายเกลียวออก ไม่ทราบว่าพอจะขยายความตรงนี้เพิ่มหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อครับ ภาพเชือกนี่ชัดเจนมากเลยครับเปรียบเหมือนความยึดมั่นในตัวตนของเราหรือขันธ์ห้านะครับรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่มันผูกมัดเราไว้กับความทุกข์ การปฏิบัติก็เหมือนการค่อยๆคลายเกลียวเชือกนี้ออกทีละเส้นๆ ตามลำดับขั้นของการหลุดพ้นจากโสดาบันสกทาคามีอนาคามีจนถึงอรหันต์ เกลียวที่เคยผูกแน่นๆมันก็ค่อยๆหลุดออกจนสุดท้ายเชือกก็ ขาดจากกันโดยสิ้นเชิง นั่นแหละครับคือสภาวะวิมุตติหรือการหลุดพ้นจากความยึดมั่นถือมั่นอย่างแท้จริง
แล้วการคลายเกลียวที่ว่านี้ มันเกี่ยวข้องกับวิธีที่เรามองโลกในแต่ละวันยังไงคะ
เกี่ยวข้องโดยตรงเลยครับมันนำไปสู่หลักการที่ครูเมตตาท่านเรียกว่าสักแต่ว่าเห็นสักแต่ว่าได้ยิน คือเมื่อตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงหรือจมูกลิ้นกายสัมผัสอะไรก็ตาม ก็รับรู้ตามความเป็นจริงแต่ไม่ปรุงแต่งต่อไม่สร้างเรื่องราวไม่เกิดความยินดียินร้ายตามมา เช่นได้ยินเสียงดังข้างบ้านก็แค่รับรู้ว่ามีเสียงแต่จิตข้างในยังคงนิ่งว่างสงบไม่ถูกเสียงนั้นลากไปให้หงุดหงิดหรือโกรธตามไปนะครับนี่คือหัวใจของการอยู่กับโลกโดยไม่สร้างทุกข์เพิ่ม
แล้วผลลัพธ์ของการฝึกแบบนี้คืออะไรคะ ที่เราจะเห็นได้ชัดๆ
ผลลัพธ์ก็คือการรู้เท่าทันครับ รู้ทันความคิดอารมณ์ความรู้สึกต่างๆที่มันเกิดขึ้นมา ไม่ตกเป็นทาสของมันอีกต่อไป เหมือนเรากลายเป็นนายของจิตใจและขันธ์ห้าแทนที่จะถูกมันควบคุม ความคิดหรืออารมณ์จะดีหรือร้ายเกิดขึ้นก็เพียงแค่รับรู้มองเห็นมันแต่ไม่เข้าไปยึดถือว่าเอ้ยนี่เป็นตัวเราของเรา มันทำให้ใจเป็นอิสระแล้วก็สงบได้ง่ายขึ้นครับ
งั้นสรุปแล้วนะคะ สิ่งที่เราได้จากคำบรรยายของครูเมตตาเนี่ย ก็คือความสุขจริงๆ กับความสงบข้างในหรือจิตว่างที่ว่า มันไม่ใช่เรื่องไกลตัวหรือซับซ้อนอะไรเลย แต่เป็นสิ่งที่มีอยู่แล้วข้างในตัวเรานี่แหละ แค่รอให้เรากลับมารู้จัก กลับมาสัมผัสด้วยการฝึกสติ รู้ตัวอยู่กับความว่างภายใน ควบคู่ไปกับการใช้ชีวิตตามปกติเลย ไม่ว่าจะหายใจ เดิน ยืน นั่งนอน หรือทำกิจกรรมอะไรก็ตาม ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ และมีอีกแง่มุมหนึ่งที่น่าสนใจให้คิดต่อยอดจากแหล่งข้อมูลนี้นะครับ คือครูเมตตาท่านกล่าวไว้ว่า ความบริสุทธิ์ของธรรมชาติ หรือจิตว่างเนี่ย นอกจากจะให้ความสงบกับตัวเองแล้ว ยังอาจจะเชื่อมโยงเรากับพลังงานที่ใหญ่กว่า หรือแม้แต่เปิดรับกระแสธรรม หรือบารมีจากครูบาอาจารย์ได้ด้วย อันนี้ก็น่าลองนำไปพิจารณาดูนะครับว่า การฝึกฝนสภาวะภายในแบบนี้ มันอาจจะเปลี่ยนวิธีที่เรามองโลก หรือมีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งรอบข้างไปได้ยังไงบ้าง
ค่ะ ก็น่าสนใจมากเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจอยากฟังเนื้อหาฉบับเต็มๆ เพื่อความเข้าใจที่ลึกซึ้งมากขึ้น ก็สามารถเข้าไปรับฟังได้โดยตรงเลยค่ะ ที่ช่อง YouTube เถรวาทวิถี ZEN ในวิดีโอชื่อ บรรยายธรรมและปฏิบัติธรรม 23 มีนาคม 2568 Live Episode 210 ความสุขที่หาได้ง่ายๆในชีวิต บรรยายโดยครูเมตตา อุทกพันธุ์ค่ะ พบกันใหม่ EP ต่อไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ